สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่า น้ำพริกมะเขือยาวนะคะ มาดูวิธีการทำค่ะตำอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ วันนี้ต้องยืนแล้วล่ะค่ะ <laughs> ลองนั่งก่อนสิมองเห็นหน้าไหมโอ้อยู่ นะคะอ่ะนั่งคุยนิดนึง น้ำพริกมะเขือยาวเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบด้วยมะเขือยาวนะคะ นี่ค่ะ แต่มะเขือยาวเนี่ยต้องเอาลงไปเขาเรียกว่าต้องเอาไปเผาหน่อย เพื่อให้เกิดความหอมนะคะ อันนี้เผาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูว่าเครื่องค่ะ เครื่องก็จะมีหัวหอมนะคะ มีกระเทียมแล้วก็มีพริกนะคะ และก็ตะไคร้1ต้นนะคะ ทั้งหมดนี้ยกเว้นตะไคร้นะคะ ทั้งหมดนี้ต้องเอาลงไปคั่วเพื่อให้เกิดความหอมนะคะ เป็นเทคนิคการทำนะคะ มาดูค่ะตำอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ เราก็เอาเครื่องพวกนี้ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ตำค่ะ เวลาตำนี้ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำนี้ต้องยืนค่ะ เพราะต้องใช้แรงค่ะ นะคะ บุค่ะ พริกนี้ก็ตามใจปรารถนานะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดู บางคนอาจจะชอบรสข่านะคะ รู้จักใช่ไหมคะข่าค่ะ คนทำครัวต้องรู้จักข่านะคะ อาจจะเอาข่าซอยไปก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ เป็นเครื่องเทศนะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพนะคะ เสียงคงยังใช้ได้อยู่นะคะ <laughs> ดังดีนะคะ เอาประมาณนี้แหละค่ะนะคะตำประมาณนี้จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือนะคะ มะเขือลงไปค่ะมะเขือนี่ก็1ลูกนะคะเขือยาวนะคะ หอมมากเลยค่ะ เอาไปคลุกเคล้าค่ะ นะคะคลุกเคล้ากับมะเขือนะคะ คลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ให้หอมๆนะคะไหนดมสิ หอมจังเลยค่ะ หอมมาก นะคะเอาบุบุการตำนี้ถ้าท่านชอบเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นแบบ หยาบๆหรือละเอียดก็ตามแต่นะคะได้หมดค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ใจปรารถนานะคะ อยู่ที่ใจเราปรารถนาค่ะจากนั้นเราจะปรุงรสนะคะ ดูวิธีการปรุงรสค่ะความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะปรุงรสค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ปรุงรสอีก ด้วย เขาเรียกว่า น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะที่ขาดไม่ได้3รสนะคะ ปรุง3รสนะคะ อร่อยค่ะ ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ <laughs> ได้กลิ่นน้ำลายไหลแล้วค่ะเอาน้ำตาลนะคะลองน้ำตาลสักนิดหนึ่ง เอาครึ่งช้อนก่อน คือไอ้การปรุงรสนี่ก็คือรสใครรสมันค่ะ หรือว่าชอบแบบไหนก็ปรุงตามนั้นค่ะนะคะ อันนี้2ช้อนเปรี้ยวนำค่ะ เพราะว่าคนทำชอบเปรี้ยวค่ะ นะคะ3รสนะคะก็ชิมยากค่ะ3รสเนี่ยค่ะ เอาเป็นว่าตามใจปรารถนาของเราแล้วกันนะเอาน้ำปลาสัก1ช้อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลองดู น้ำปลา1ช้อนน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มะนาว2ช้อนค่ะ ค่ะเปรี้ยวนำนะคะ เห็นไหมคะน้ำลายไหลยัง <laughs> นี่ค่ะยกครกให้ดูก่อน <laughs> กดกล้องลงอีกนิดนึงค่ะจะได้เห็นในครกค่ะ นิดนึงเห็นไหม เอาละค่ะเห็นไหมคะเอาผ้ามาหนุนนิดนึง ดูครกของเราซะก่อนนะคะ นี่ค่ะครกของเราน่ารักค่ะ กล้องมันได้แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะคลุกไปนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงอร่อยจัง ชิมสักนิดนะคะ ชิมแบบบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ชิมแบบบ้านเราค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ เห็นไหม อร่อยมาก เราเรียกว่าน้ำพริกมะเขือค่ะ เสร็จแล้วเวลากินเนี่ย <coughs> เวลากินนะคะ เราก็จะกินกับ จัดค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟจะได้สวยงามค่ะ มาแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟ ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปลาทูนะคะ ปลาทูทอดค่ะ ปลาทูทอดของเรานะคะ สวยงามค่ะ ปลาทูทอด1ตัวนะคะ หรือ2ตัวก็ได้ตามใจ เอา2ตัวก็สวยงามดี ปลาทูทอด2ตัวนะคะ เห็นไหมคะ จัดไปค่ะ ใส่เลยนะคะ กินกับปลาทูทอด หรือใครชอบไข่จะไข่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่า ถั่วพูค่ะ ถั่วพูสัก3ช่อ สัก3ฝักนะคะ แต่งหน้านะ แต่งหน้าด้วยพริกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะสวยงามค่ะ ตรงน้ำพริกนี้นะคะ ใส่ลงไป ถ่ายรูปมาจะได้สวยๆ ต่อจากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าดอกอัญชันค่ะ นี่ต้นบ้านเรานะคะ ไปเก็บมาเมื่อสักครู่เองค่ะ อัญชันค่ะ จิ้มตรงนี้สักดอกนะคะ แล้วก็ประดับตรงนี้ค่ะ อัญชันนี้ดีนะคะ ดีอย่างไงคะอัญชัน อัญชันก็คือว่ากินแล้วก็มีวิตามิน A เยอะค่ะ นะคะ อัญชันเนี่ยวิตามิน A เยอะ แล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยดกดำ ดูคนทำก่อนนะคะ ผมจะไปตามวัยแต่ว่าชะลอได้ค่ะ โดยการกินวิตามิน A เยอะๆนะคะ เช่นดอกอัญชันค่ะ กินได้ทั้งสุก กินได้ทั้งดิบและสุกนะคะ เอาไปต้มน้ำก็อร่อยค่ะ เอาไปแก้มทำกับข้าวผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็น watercress ค่ะ watercress นี่ก็คือเป็นผักที่มีกากใยเยอะนะคะ watercress เนี่ยบ้านเราก็ปลูกเองนะคะ สวยงามค่ะ ดกดำค่ะ นะคะ ไม่ใช่ดกดำ <laughs> ดกเขียวค่ะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ watercress ค่ะ watercress นี่ก็กินได้ทั้งสุกและดิบนะคะ watercress มีกากใยเยอะแล้วก็อร่อยมาก นะคะ กินดิบนี่ก็ ผัดกับไข่ก็อร่อยนะคะ กินกับน้ำพริกค่ะ เนี่ยของเราก็เสร็จแล้วค่ะ จานสวยๆค่ะ น้ำพริก มะเขือนะคะ น้ำพริกมะเขือยาวค่ะ ลองทำดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ สวัสดี